ไม่ใช่เหรอ
โดนแดงหมดแล้วโดนแดงหมดแล้ว
เปย์หญิงหมดแล้วมั้ง
สวัสดีไม่ใช่แทงบอลกับไอ้ดอมไปอีก40,000หมดตูนเลย
อันนี้ครับไปเจอ เจ๊พอดีที่สน ไอสัตว์ทั้งโคตรแรง
โอ้ยสัตว์มันแรงจังวะ เธอบอกฉันไม่ดีต่างกับที่หนึ่งแท้ไม่มัน speed มันน่าจะเท่ากันแหละเพราะว่ามันคือรถตัวเดียวกันแต่แค่มีลายกับไม่มีลายปะ ถ้าแรงกว่าไม่น่าใช่ ว่าไงครับ สวัสดีครับผมน้องอาร์มสรวิช เพิ่งเลิกเรียนรีบกลับบ้านมาดูพี่น่ารักมากแล้วทำไมเราไม่ดูในโทรศัพท์ก่อน หรือว่าดูในโทรศัพท์ไม่ได้ ดีครับ
ไม่ชอบติดต่อใครวันเนี่ย
ไม่มีคนอยู่สอนอแล้วนะ มีคนครับเพราะเราพี่ถามว่าพี่ตรงนี้อยู่ว่าเปล่า
เนี่ยใครตอบ
อ๋อสองดีกว่ามากๆรถหน่วยงานใช่ไหมรถช่างใช่ไหม แล้วราคามันต่างกันไหมแล้วช่างซื้อเซเตอร์สองราคาเท่าไหร่ แล้วของประชาชนราคาเท่าไหร่ FiveM มันยังไม่ได้เอารถจากออนไลน์มาลงเลยดิ ก็เลยแบบ ไม่ได้เนี่ย สอนอไม่ค่อยมีคนอยู่จังเลย อยากย้ายสอนอไปที่อื่นบ้างวะ ขอบคุณจีราเม่ครับผม50 ดวงเมื่อวานดูพี่ตื่นไปเรียนตอนเช้าไม่ทันเอาอย่างงี้ก็หยุดเรียนเลยดิใช่ปะ หยุดเรียนดิใช่ปะ เรียนทำไมช่วงนี้อย่าไปเรียนเลยจริง ค่อยไปเรียน ปัจจุบันนี้มันยังมีกศนอยู่ป่าวะ มีป่าวะ แต่ผมไม่เคยเรียนกศนนะแต่ปกติเห็นเขา
เขาจะมาไหม
เขาจะเรียนกศนกันแต่กศนมันออกใบให้ได้ใช่ไหม ต้องบอกว่าความรู้ที่เราไปใช้จริงสุดท้ายแล้วมันคือช่วงมหาลัยมัธยมไอ้ที่เรียนมา ไม่ได้ใช้อะไรเลย มัน basic คลาสสิกไปไหน ใกล้เธออีกแล้ว มีใช่ไหม ว่าเธอคิดอย่างไร เวลาเธอยิ้ม ผมไม่ได้เรียนปวชปวสผมเรียนไอ้นี่มา สายสามัญผมไม่ได้เรียนสายอาชีพ ที่ผมเรียนนี่ก็ไม่ได้อยากเรียนนะพูดตรงจากใจแต่แค่ว่าเอาใบปริญญาให้แม่แค่นั้นเอง แล้วก็เป็นความรู้ติดตัวมีวงมีวุฒินู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายแล้วผมก็เดินทางสายเกมอยู่ดี
พี่ผมขอตมแป๊บนึงนะพี่
โอเคพี่รอ
ผมเดินทางสายเกมอยู่ดี แคนดี้ stream ไหมแคนดี้ไม่ได้ stream ช่างแสนดี ชุดนั้นหลายวันแล้วชุดนั้นน่ารักแล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอก
ว่าไงตัวนี้
สาย 3 วันสามัญสามัญ
อ่า ไม่ครับผมไม่ไหวแล้ว
สวัสดีแทน
อ่ะ
พี่ก๊อฟอย่าเรียนวิศวะเรียนหมอเรียนมออะไร อย่ามาถามผมเลยอย่ามาถามผมเลยเรื่องเรียนเลยเพราะว่าลำพังผมก็เรียน ไม่รู้เรื่องหรอก ผมเรียนจบก็ดีตายห่าแล้ว
รบกวนถอดหน้ากากด้วยนะครับ
พี่ก๊อฟจบ นิเทศทีวีครับ วิทยุโทรทัศน์ภาพยนตร์ มีปริญญาทางคนละคนอะไรต้องมีถูกต้อง ไม่ได้สงสารแล้วมันอื่นอ่านวะ
เจ๊หมวยอยู่ไหนครับ
ขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งได้เปล่า
นะครับ
มีหรือเปล่าผมขอโทรศัพท์เครื่องนึงเลย สุดยอด แต่นี่สดๆ
ว่าไงพี่
กับฉันบ้างไหม
ไม่มีครับไม่มี
ผมเรียน
เขาบอกว่าเขาเป็นคนตี
ตอน
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอะ
เหมือนเขา
ตอนมหาลัยเขาให้เลือกสายตอนปี3มั้ง เรียน RTF ตอนปี3แล้วจะสายไปไหมที่จะกดซับ yellow แชทขาวไม่เฟี้ยวไว้บอกแค่นี้
อ่ะ คือใครอะ
เอามีอะไรกันนะ
ไม่ข่าวเขามียามั้งในตัว13 เม็ดอะ
ใช่เหรอ โอ้ทำไม 13 เมตรเลย
เฮ้ยเก็ บแหวนรุ่นก่อนเก็บแหวนรุ่นก่อนไอ้หนุ่ม
โอ้ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
แล้วเขา
ขอตังค์ใช้หน่อย
บอกว่าในตัวเขามียาด้วยคน
ขอตังค์ใช้หน่อย
โอเค
พี่แคนดี้ขอตังค์ใช้หน่อย
ไม่รู้อันนี้คือผมก็ไม่รู้
เมื่อวานโดนบอลแดกหมดเลย
เขาตอนแรกเขาบอกว่าเขาเป็นคนตี
เล่นการพนันไม่รวยนะเองเป็นใครอ่ะ
เอ้ยโอ้โหพูดอย่างนี้ได้ไง213ขอตังค์ใช้ติดตัวหน่อย
ไม่เองเป็นใครอ่ะ
เร็วๆเลย213
ไปถามผบมาแล้วนะผบถามว่าไอ้โจ๊กหมูมันคือใครเขาพูดอย่างนี้แล้วจะไปให้ตังค์มันทำไมเขาพูดอย่างนี้
ไม่ใช่ อ๋อเราไม่รู้จักเขาแต่เรารู้จักกันไง
แต่ผมได้ยินนะ
ไม่เราไม่รู้จัก
ผบพูดงั้นจริงๆว่าโดยโจ๊กหมูไถแล้วมั่วแล้วบอก
เร็วๆเร็ว
ตอนนั้นผบพูดอย่างนี้จริงนะ
ผมขอหน่อยผมขอหน่อย
พี่เผื่อผมเอาบาลเจลมาแล้วนะครับ
อ้าวแต่ว่าเห็นใครบอก
ให้มาแล้ว
ใครบอก
คือจะใจร้ายกับผมใช่เปล่าคือใจร้ายผมใช่เปล่าคือจะใจร้ายกับผมใช่เปล่า
จากหมูแดงมาไม่ใช่เหรอ
โดนแดงหมดแล้วโดนแดงหมดแล้ว
อ๋อเชื่อใจ
เปย์หญิงหมดแล้วมั้ง
วันนี้ไม่ใช่แทงบอลกับไอ้ดอมไป40,000หมดตูนเลย
มาเล่นไปนานเจ๊
พี่มอสยามพี่อย่างฮอตใครก็รู้จักพี่อย่าเวอร์
แล้วกูทำงานแทบตายต้องเอาตังค์ไปให้มันเล่นพนันไหม
ไม่เล่นแล้วหลังจากนี้ไม่เล่นละขอหน่อยขอหน่อย213 213อยากได้สนับมือเนี่ยตังค์ก็ไม่มีเนี่ย
พี่กี้เอาของกลางให้พี่ครับ พี่กระเป๋าเลขอะไร
เอาแล้วแต่ให้4-5 หมื่นก็แล้วแต่
อากาศเป็นพิษครับ
เยอะไปมั้ง
นะ
4-5 หมื่นได้เปล่า
เฮ้ยใครปาแกเนี่ยอย่าปา
2213ครับ213
ชักกี้ปลา
ไม่เดี๋ยว
PM 2.5นะระวังหน้าอากาศไม่บริสุทธิ์นะครับ
ไม่ต้องกดชุบเลยไหมอ่ะ
โอ้ยใจเย็น
ตาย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 
ตำรวจครับหมอถามครับ
คุณตำรวจเอาอะไรนะ
158ครับ
ทำไมให้น้อยจัง
นะครับหมอ
เอาไว้แค่ไว้กินข้าวซ่อมรถหมดแล้วค่อยมาเอา
เฮ้ยเขายังไม่สลบเขายังไม่สลบดูดิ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 
ยังสู้อยู่
เขายังไม่สลบดูดิ
ถ้าเรานั่งทำอะไรอ่ะ
ไม่
เฮ้ยขอฟังหน่อยขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
อ๋อโอเค
ก็231ครับ
นั่งด้วยนั่งด้วย
นี่
แล้วไอจีเข้ามาทำไมเกี่ยวอะไร
พามาเอาตังค์ครับพามาเอาตังค์
เหลือเชื่อป้า
นี่ครับ
เอา
ไอ้โจ๊กมันยืมตังค์ผม
เช่นเอ็นจีออก
มันที่มันบินกลับมา
เอายากเลยตัวยาก
ไม่มีไม่มียืมไม่มียืมอย่ามามั่วไม่มียืม
ไปเร็วเร็ว
อย่ามามั่วไม่มียืมเฮ้ยจะมาใช้ในตอนยิงอย่างนี้ได้ไง
ฮะจะคืนไม่คืน
ไม่มีไม่มีคืนไม่ใช่ไม่มีไม่มีคืน
แล้วยืมไหม
ยืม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 
โอเค
ใช่ไม่มีคืนไม่มีคืนอยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่มีตังค์คืนนะหมายถึงไม่คืนอ่ะ
ได้เท่าไหร่แล้วเก็บตังค์ยัง
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ไม่รู้
โอเคถือว่ามีตังค์กันนะ
มีแล้วมีแล้ว
โอเคโทรศัพท์แป๊บ
ยังมีแล้วเหรอผมไม่อยู่เครื่องนึงเมื่อกี้พี่ติ๊บเอาให้มาเอาเปล่า
เก็บก่อนเดี๋ยวโดนปล้นเก็บก่อนเดี๋ยวมันจะคุ้มเกินไป
เอาไป แต่ถ้ามันมีที่งัดรถด้วยทำไงอะ
มันไม่มีที่งานรถหรอก
ผมรู้แล้ว วิธีรวยของผมตอนนี้คือผมต้องไปทำที่งานรถงัดแม่ให้หมดเลย
คิดว่าเราเตียงค่ะเราเตียงเหรอเฟี้ยวเหรอ
เออผมอยากได้สลับมือ
เขาย้ายที่อยู่อ่ะ
เฮ้ย70โจ๊กขาย70ป่ะ
สวัสดีพลวัตมียาเปล่าอ่ะถ้ามียาก็มาไหนละคะ ตำรวจน่าจะวุ่นๆอยู่ที่สนอ่ะ
เออเอาปะ
มียาเปล่ามียาเปล่า
มี
โอเคมา รถหัวตอเลยนี่รถหัวตอ สวัสดีครับ
ดูจุดให้นะพี่โอ้ย
มาไปดู
รอบๆเลย
เดี๋ยวไปดูจุดไว้นะ
ดูรอบๆไว้ โอ้ย
แล้วเลยแล้วเลยแล้วเลย
ดูดิ
เราจะหนีรอดใช่เปล่า แล้วมันกดขายังไงอ่ะ มันกดขายังไงอ่ะกดเหมือนปกติหรือเปล่า
ปกติเลยโจ๊กไป
ถือเป๋ารอเลยนะ
สวัสดีครับพี่กอฟสวัสดีครับพี่กอฟสวัสดีครับเอาแล้วหาเรื่องกูตื่นเต้นอีกแล้ว
หาเรื่องตื่นเต้นอีกแล้วหาเรื่องตื่นเต้นอีกแล้ว เอาโจนะเอายังเอาเลยนะ
เอา เดี๋ยวกันโจ๊ก
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป โอ้โหบอกมายังไวเลย แล้วอิฟก่อนหน้าเปล่าอิฟก่อนหน้าเปล่า เอาแล้วไอ้สัตว์แรงเต็มตัวเลย อย่าให้มันจี้โตดอย่าให้มันจี้โตดว้าว เฮ้ยเสียวเก่งโตดแล้วเมื่อกี้
ขอบคุณชันชนะด้วยครับผมสำหรับ supporter นะครับแล้วก็ที่แบบนี้นะครับ
มาแล้วมันมาแล้ว สลัดมันให้ลนสลัดมันให้ลน เฮ้ย อย่า โอ้เพียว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 
บอกผมสิว่าเราจะรอดบอกผมทีว่าเราจะรอด บอกผมทีว่าเราจะรอด โอ้ยบอกผมทีว่าเราจะรอด ให้ผมไปวิ่งไปแอบเอาเปล่าแล้วพี่ต้องเล่นตัวเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าให้ผมวิ่งไปแอบเปล่า
มันลงไม่ได้ ลงมาลงไม่ได้เชื่อพี่เหอะ
ให้ผมโดดลงได้พี่เหินได้นะผมโดดลงเลย
ไม่ต้องโจ๊ก ดู โอเค
เฮ้ย
ไอ้โจ๊ก
ชิบหายแล้ว
ไอ้โจ๊ก
รถได้เลยรถมาเลยมาเร็วมาเร็ว ตามไม่ทันแล้วตำรวจตามไม่ทันแล้ว
นี่เป็นสายตำรวจเหรอ
ไม่ใช่รถจะพังแล้วทำไงดี เขาตามมาแล้วเขาตามมาแล้ว โอ้โหจะพังแล้วเนี่ย
โอ้เอ้ย
ให้ผมวิ่งเขาเปล่าให้ผมวิ่งเขาเปล่า ไอ้อย่าโอ้ยอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร ทำไมไม่ปล่อยให้เราไปก่อนนะ โอ้20,000
อ๋อ งั้นก็ต้องจบแล้วล่ะครับ
เฮ้ย
เมื่อกี้ผมวิ่งไปจี้คอคุณแล้วไม่ใช่ครับ
มัน จังหวะผมถือ taser อะ
โอ้โห
ผมง้าง
โอเคครับงั้นไปเลยครับงั้นก็ไปเลยครับ ครับโอเค
20,000แล้วเราโดนจำคุกเปล่าวะ20,000โดนจำคุกเปล่าวะ
เดี๋ยวคนโตนะครับตรงนี้
20,000โดนจำคุกเปล่าวะ20,000โดนจำคุกเปล่า
โดนครับหมื่นละ10 นาที
อะไร ผมมีบัตรแก๊งต้องโดนกันจำคุกด้วยเหรอ
ก็เกิน10,000แล้วเราจะหมื่นละ10 นาทีนะครับ
มันจะมีบัตรแก๊งมันไม่ต้องจำคุกไม่ใช่ยังไง
อันนั้นมันกรณีไม่ถึง10,000
อะไรนะ
มันกรณีไม่ถึง10,000ครับ
กรณีไม่ถึงเท่าไหร่นะ
10,000
แล้วผมต้องไปติดในคุกอ่ะ
คุณโจ๊กมี20,000ครับ
รู้ได้ไงผมมี20,000อ่ะ
ผมเพิ่งค้นตัวไปเมื่อกี้ครับ
ค้นตอนไหน
ค้นตอนอยู่ในรถฮะ
เอื้อมมือมาเขาเหรอ
เอื้อมมือมาเลยฮะ
ไม่ดูดิมันเป็นคดีอย่างวันมันไม่เคลียร์กันก่อนนะไง
เจนนี่
อ้าวเจ๊ไปเมื่อกี้
แมวแมวใครก็ไม่รู้แม่งเจอหน้าเสียตังค์เจอหน้าเสียตังค์
จ่ายค่าปรับให้ผมด้วยนะ
ไม่จ่าย
จ่ายค่าปรับให้ผมด้วย
เจอหน้าเสียตังค์
จ่ายค่าปรับผมด้วย ถ้า
อะไร
ถ้าผมจ่ายค่าปรับผมไม่มีตังค์ใช้แล้วนะ
เอาคว้าเอามาก็ทำเอง
คว้าทำคดีดิ
ไปดิทำคดีเลยคุณ
คว้าทำคดีเร็ว
คว้าลงไปเลย
ลงล่าง
ถ้าสมมติผมจ่ายค่าปรับผมไม่มีตังค์ใช้แล้วนะ
ครับพี่
โจ๊กลงมา
ตำรวจครับพี่ตำรวจด้วยครับ
ค่าปรับอะไรวะ 20,000
ที่แบบว่าถือ taser อยู่ครับพี่
นี่มีเงินใน20,000ในตัวใครยัดมาก็ไม่รู้เนี่ย
ขอดูสิโอ้โห
โหเต็มแม็กเต็มแม็ก
อย่างนี้มีตังค์ให้ใช้หรือเปล่า
คือแต่ผมถือเล็งอยู่อย่างเงี้ย
พี่เพิ่งยิงไอ้โจ๊กเสร็จไงครับมันเลยยิงไม่ทันอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่แต่ว่ามันยังกินได้
ใช่ครับเข้ามาเลยครับเปิดครับ
โอเคครับพี่
เปิดครับ
งั้นเสียค่าปรับเท่าไหร่
10,000ก็คือ10 นาทีใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วเสียค่าปรับเท่าไหร่
ทั้งหมดก็คือเท่าไหร่ครับถ้า20,000ก็คือ20 นาทีใช่ไหม
ไม่ใช่คือเขาปรับอย่างเดียวเขาไม่ยึดเงินผมไม่บัตรแก๊งจะยึดเงินได้ไง
สูตรไหนของเราเนี่ย
ได้ฟังก่อนหรือเปล่า
เปิดแล้วครับ
ปรับอย่างเดียวห้ามยึดตังค์
เดี๋ยวห้ามยึดตังค์จริงไหม
ปรับอย่างเดียวเขาไม่ยึดตังค์ยึดทำไม
ขออนุญาตนะครับ
ยึดทำไมเขาปรับเดียวเขาไม่ยึดกันหรอก
จับเจลเลยครับแล้วผมกับเมียบาลานเจล30 นาทีอ่ะได้สองคน
เดี๋ยวรอตำรวจเอาความว่าแจ้งข้อหาเพราะผมไปไม่ทันโทษที
คุณ
จะได้จัง
ปรับพี่มาเท่าไหร่อ่ะ
21,000ครับ
ทำไมถึง21,000อ่ะ
เงินแดง20,000ครับหลบหนีอีก 1,000 นะเป็น
ไม่ เขาปรับแล้วเขาไม่ยึดตังค์ไม่ใช่ไง
อ๋อ
แบบไหนของเราเนี่ยอะ
เขาปรับแล้วเขาไม่ต้องยึดตังค์เลย
ยึดมันผิดกฎหมายไม่ยึดได้ไงหรอ
อะไรวะปรับแล้วต้องยึดตังค์ด้วยเหรอวะ
เดินหนี
จำคุก20 นาทีนะ
10 นาทีได้หรือเปล่า
ไม่ได้ครับไม่ได้
ก็เมื่อกี้
สั่งไว้
มีบัตรนั่นไงมีบัตรนั่นนะเขาบอกว่ามีบัตรนั่นน่ะ
ก็ลบไป10 นาทีแรกครับ
เออ
ตามจริงต้องโดน30นะมี
เฮ้ยงั้นไม่ใช้ดีกว่าไม่ใช้ดีกว่าไม่ต้องใช้บัตรดีกว่าพี่ตรงนี้ไม่ต้องใช้บัตรอย่าไปใช้บัตรอย่าไปใช้บัตรเปลืองตังค์อย่าไปใช้บัตร
ไม่ใช่
ขออนุญาตนะ
โดนจับเลยสัตว์คือปกติถ้ามีบัตรแก๊งมันจะยังไงนะถ้ามีบัตรแก๊งแล้วราคาไม่ถึง10,000มันจะโดนอะไรนะ เธอบอกฉันไม่ดี อย่างใครเขากูเพิ่งได้ตังค์มาไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถ่ายเพิ่ม ขอตังค์หน่อย